สวัสดีครับนักเรียนป .6 ทุกคนพบกับ aksononlearn วิชาวิทยาศาสตร์ของพวกเรานะครับพร้อมกับหนังสือคู่ใจเล่มนี้ครับมาแล้วครับเรื่องของไฟฟ้านะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .6 เล่มที่ 1 ของอักษรไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับจากความรู้ในคาบที่แล้วมาต่อกับคาบนี้เลยครับเรื่องตึดึงตึดึงตึดึงการเกิดแรงไฟฟ้าครั้งที่ 2 นะครับไหนลองบอกสิว่าครับว่าจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างโอ้คำว่าไฟฟ้าเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประจุไฟฟ้านั่นเองครับประจุไฟฟ้ามีอยู่2อย่างด้วยกันคือประจุเจ้าบวกกับประจุลบใช่ไหมครับซึ่งจะเกิดแรงไฟฟ้าทีนี้นะครับเราเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่นักเรียนยุคใหม่เนี่ยจะมาจำอย่างเดียวไม่ได้นะครับมาดูดีกว่าว่าพวกเรานะครับทำกิจกรรมนะครับจะได้ประสบการณ์อย่างไรครับเริ่มกันเลยครับกับกิจกรรมที่1ครับการเกิดแรงไฟฟ้า ไฟฟ้าเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานร้องทำไมครับไม่เกี่ยวเลยนะครับเริ่ม จุดประสงค์ครับสังเกตและอธิบายการเกิดแรงไฟฟ้าที่เกิดจากการนำวัตถุมาขัดถูกันนะครับบางครั้งก็เรียกขัดถูบางครั้งก็เรียกขัดสีขัดถูขัดสีคืออย่างนี้นะเอามือมา โอเคไหมครับหรือเอาผ้าปิ้งแล้วก็เอาแท่งเหล็กมาปื๊ดขัดนะครับหรืออาจจะเป็นนะครับแท่งอัมพันกับผ้าขนสัตว์ผ้าสกลาดกับแท่งพลาสติกโอ้ยเยอะแยะเลยเอามาถูกันไปถูกันมานะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูกันเลยครับของที่ต้องใช้ ผ้าแห้ง1ผืน นะครับไม้บรรทัดพลาสติก1อันนะครับผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ1ผืนนะครับบิดมาด้วยนะครับไม่ใช่แบบเปียกท่วมมาไม่เอานะเศษกระดาษชิ้นเล็กๆ10 ถึง 20 ชิ้นโอเคครับฉีกมานะเอาเป็นกระดาษที่แบบเราใช้แล้วนะครับอย่าไปฉีกกระดาษแผ่นใหม่นะเปลืองใช่ไหมรักโลกนะฉีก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 โรยไว้โอเคมาเลยครับผมเริ่ม 1 แบ่งกลุ่มแล้วช่วยกันทำการทดลองโดยวางเศษกระดาษชิ้นเล็กๆไว้บนโต๊ะฉีกเข้าไปฉีกเข้าไป จากนั้นนะครับนำไม้บรรทัดพลาสติกนะครับเข้าใกล้กับเศษกระดาษครับสังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลลงในสมุดครับนักเรียนครับมาลองนึกภาพกันก่อนว่าเราฉีกกระดาษลงไปแล้วเราเอาไม้บรรทัดครับไปจ่อใกล้ๆกระดาษเป็นไงบ้างเอ่ยไม่เป็นไรแล้วครับก็ไม้บรรทัดนะครับกับกระดาษมันก็ไม่ทำอะไรกันอยู่แล้วมันก็ต่างคนต่างอยู่นั่นเองครับแต่ว่ามันไม่จบครับข้อที่2บอกว่าไงเอ่ยมาอ่านกันครับ ใช้ผ้าแห้งถูปลายไม้บรรทัดด้านหนึ่งหลายครั้งถูเลยนะ หลายครั้งจากนั้นนำปลายไม้บรรทัดด้านนั้นเข้าใกล้กับเศษกระดาษที่วางบนโต๊ะแปลว่าทำเหมือนข้อ1เลยแต่ว่าถูก่อนนะครับสังเกตการเปลี่ยนแปลง ไหนเดาซิเกิดอะไรขึ้น อยู่นี่เหมือนเดิมขยับ เป็นไงไม่รู้เดี๋ยวอ่านต่อก่อนข้อ3ครับใช้ผ้าเปียกถูปลายไม้บรรทัดอีกด้านหนึ่งหลายๆครั้งคือทำเหมือนข้อ2เลยแต่ขอเป็นผ้าเปียกนะครับโอเคครับทั้ง3ข้อนี้คือการนำบรรทัดไปเข้าใกล้เศษกระดาษครั้ง1จ่อเลยครั้ง2ถูก่อนค่อยจ่อครั้ง3ถูด้วยผ้าเปียกก่อนแล้วค่อยจ่อครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทำการทดลองไปแล้วครับแล้วเสร็จปุ๊บก็มาข้อที่4ครับบอกว่าร่วมกันอภิปรายว่าจากเหตุการณ์ที่เราทำกันมาเนี่ยทั้ง3เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างและน่าจะเป็นเพราะอะไรมีนะฮะทฤษฎีเนื้อหาอะไรมาสนับสนุนโอเคไหมโอเคนะครับเริ่มครับ เชิบมาเลยมาเลยมาเลยไม้บรรทัดนะครับถูนะถูยังไงเอ่ยถูนี่เลยไปทางซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีคุณแม่ครับถูไปถูมาก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกไปเลยครับเนี่ยลองเอาไปจอลองเอาไปจอเอาไปจอโอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อกระดาษพับกระดาษพับกระดาษกระดาษกระโดดขึ้นมาเกาะบนไม้บรรทัดครับนักเรียนลองคิดตามคุณแม็กซ์สิครับว่าการที่กระดาษนะครับวางอยู่บนโต๊ะแล้วมันลอยขึ้นมาปั๊บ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 ติดบนไม้บรรทัดได้แสดงว่าต้องมีอะไรมากระทำครับผม จากการจำได้ความรู้ตอนป.5 ของเราคุณไหมมันเปลี่ยนการเคลื่อนที่ครับจากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่ต้องมีแรงนั่นเองครับต้องมีแรงบางอย่างเนี่ยนะครับมากระทำใช่ไหมโอเคไหมมีแรงบางอย่างมากระทำนั่นก็คือแรงให้เดาครับจะเป็นแรงอะไรดี1แรงโน้มถ่วง2แรงแม่เหล็ก3แรงไฟฟ้าเลือกมาเลยครับ คำตอบก็คือเก่งมากครับเป็นแรงไฟฟ้าขอเหตุผลเพราะเราเรียนอยู่ในบทไฟฟ้าโอ้โหคำตอบดีมากนะครับเป็นแรงไฟฟ้าแหละครับเพราะมันคือแรงที่เกิดจากประจุนั่นเองการขัดสีวัตถุใดๆก็ตามมันจะเกิดการถ่ายเทประจุคำว่าถ่ายเทประจุคืออะไรครับโอเคงั้นคุณแม็กซ์จะเล่าให้ฟังดังนี้ครับเริ่มต้นนะครับในตอนแรกเนี่ยนะครับเราพบว่าไม้บรรทัดพลาสติกทั่วๆไปกับผ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ดึงดูดกันเลยครับต่างคนต่างอยู่แต่ในจังหวะที่เราไปขัดถูเนี่ยมันเกิดการถ่ายเทประจุคืออะไรครับดูเลยนะ1 2 3ตอนเริ่มต้นนะครับเราพบว่าไม้บรรทัดจะมีประจุบวก กับประจุลบ จำนวนเท่ากันครับนับดีกว่าบวกคู่ลบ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 มีบวกกับลบจำนวนทำไมเอ่ยเท่ากันและแน่นอนครับบนผ้าที่เรานำมาถูนั้นในตอนเริ่มต้นนั้นก็จะมีบวกลบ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 นะฮะจำนวนประจุบวกและจำนวนประจุลบทำไมเอ่ยเท่ากันแบบนี้เนี่ยในเมื่อบวกกับลบจำนวนเท่ากันเราเรียกว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าครับเป็นกลางทางไฟฟ้าครับนี่ก็เป็นกลางทางไฟฟ้าวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าทั้งคู่จะไม่มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับหลังจากถูไปถูมาถูมาถูไปนะครับเราพบว่านี่เลย นะครับประจุลบตัวนี้ครับได้ทำการกระโดดไปตะแมว ปิ้ง <laughs> กระโดดมาแล้วประจุลบอีกตัวหนึ่งครับมาแล้วครับ1 2 3กระโดดไปแวบปะแววมานี่ครับขออีกตัวหนึ่งครับ1 2 3แวบปะแววมาครับแบบนี้ทีนี้ครับหลังจากที่เกิดอะไรขึ้นครับคุณแม็กถามง่ายๆเลยครับว่าตอนนี้ไม้บรรทัดมีประจุบวกกับลบเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันจริงไหมในเมื่อไม่เท่ากันถามเลยใครเยอะกว่าบวกกับลบบวกเยอะกว่างั้นไม้บรรทัดจะมีอำนาจไฟฟ้าเป็นบวกโอ้ นะครับต่อมาดูเลยครับบนผ้าที่นำมาถู ตอนแรกมีบวกกับลบทำไมกันเท่ากันแต่พอมีลบกระโดดมานี่นะลบกระโดดมาลบกระโดดมาแปลว่าตอนนี้นะครับนับทั้งผ้าเลยมีบวกมากกว่าหรือมีลบมากกว่า คำตอบก็คือมีประจุลบอยู่มากกว่าครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับผ้าขนสัตว์ของเราก็จะมีอำนาจไฟฟ้าเป็นลบหรือก็คือประจุไฟฟ้าลบนั่นเองครับทีนี้นะครับเราก็พบว่านะครับเมื่อไม้บรรทัดของพวกเรานะครับเป็นประจุบวกนะครับมันจะสามารถไปดูดวัสดุหรือวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าได้จวบจวบจวบจึงเกิดแรงไฟฟ้านะครับและขอแถมเพิ่มเลยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดครูแม็กเอาผ้านะครับที่เราเพิ่งถูกับไม้บรรทัดเมื่อกี้นี้มาเข้าใกล้เศษกระดาษนักเรียนลองเดาสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครูแม็กว่าเลยนะเอาผ้ามาเลยดีกว่าผ้ามาผ้ามา ผ้านะครับเราบอกว่าหลังจากการถูผ้าเป็นอะไรนะบวกหรือลบเป็นลบครับเศษกระดาษก็จะถูกดูดขึ้นมาเหมือนกันเลยครับ ถูกดูดขึ้นมาติดได้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยนะครับวัตถุที่มีประจุไฟฟ้ามันจะมาออกแรงดึงดูดวัตถุที่เป็นกลางหรือที่เรียกว่าไม่มีประจุไฟฟ้านั่นเองครับนะฮะหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นประจุบวกกับประจุลบเองเนี่ยก็เกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะประจุบวกจะดูดประจุลบเข้ามาหาตัวเอง ทันไหมครับและประจุลบก็จะดูดประจุบวกเข้าไปหาตัวเองบวกกับลบดูดกันบวกกับลบดูดกันถ้าบวกกับบวกผลักกันถ้าลบกับลบผลักกันโอเคไหมตามกันนะครับถ้าเหมือนกันเนี่ยจะต้องผลักกันถ้าต่างกันเนี่ยก็จะดูดกันโอเคไหมนะครับเรียบร้อยสิ่งที่คุณแม็กอยากให้ทุกคนนึกภาพให้ออกก็คือประจุลบเนี่ยมันจะวิ่งกระโดดไปกระโดดมาได้โอเคไหมครับเสร็จเรียบร้อยนะจากการทดลองของพวกเราครับพบว่า1ครับ ไม้บรรทัดพลาสติกในตอนเริ่มต้นที่ยังไม่ได้ถูกถูนะครับก็จะต้องนะครับไม่เกิดแรงไฟฟ้าก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับเศษกระดาษครับต่อมาครับเราพบว่าเมื่อถูถูถูแล้วนะครับเศษกระดาษมีการเคลื่อนไหวนะครับและติดนะครับถูกดูดไปติดกับไม้บรรทัดเลยจังหวะนี้คือไม้บรรทัดมีประจุไฟฟ้าส่วนกระดาษนั้นเป็นกลางถูกดูดเข้ามาหาตัวเองนะครับและ3ครับเราถูด้วยผ้าอะไรเอ่ยผ้าที่เปียกแบบหมาดๆครับโอเคไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าต้องใช้นะครับอะไรเอ่ย ผ้าแห้งเท่านั้นโอเคไหมครับผ้าแห้งเท่านั้นนะครับโอเคถ้ามีความชื้นอย่างเช่นผ้าที่เปียกเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยนะครับหรือว่าเกิดได้ยากนั่นเองครับเกิดประจุไฟฟ้าได้ยากนะนี่ก็คือการทดลองของพวกเรานะครับสรุปได้ว่าอย่างไรครับสรุปผลได้ดังนี้ครับว่าไม้บรรทัดพลาสติกที่ผ่านการขัดถูขัดสีด้วยผ้าอะไรเอ่ยผ้าแห้งนะครับจะมีแรงดึงดูดเศษกระดาษชิ้นเล็กๆเข้ามาใกล้ๆนะครับส่วนไม้บรรทัดพลาสติกที่ถูกขัดถูด้วยผ้าเปียกนะครับหรือไม่ถูกขัดถูก็ไม่สามารถเกิดแรงไฟฟ้าได้เพราะมันไม่ได้มีประจุไฟฟ้านั่นเองครับโอเคเรียบร้อยนะง่ายๆนะครับวันเรามาลองตอบคำถามกันดูสักนิดหนึ่งนะครับคำถามก็คือหนูตอบได้ไหมตอบได้ครับ1บอกว่า นี่เลย แรงไฟฟ้าคืออะไรนะครับและเกิดขึ้นได้อย่างไรครับแรงไฟฟ้าไม่ใช่แรงโน้มถ่วงแรงไฟฟ้าจะเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุกับประจุตัวอย่างเช่นประจุบวกกับประจุบวกเกิดแรงนะครับต่างคนต่างผลักทันไหมประจุลบและประจุลบเกิดแรงต่างคนต่างผลักโอเคไหมและถ้าเป็นประจุบวกกับประจุลบแล้วครับเป็นยังไงถ้าบวกกับลบเนี่ยแหละครับก็จะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับโอ้บางคน ครูแม็กสอนไม่ครบข้อสอบออกอีกแบบหนึ่ง ครูแม็กสอนบวกกับลบดูดกันข้อสอบถามว่าลบกับบวกเป็นยังไงต้องตอบได้นะลบกับบวกก็ดูดกันเหมือนกันโอ้เหมือนกันแหละนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับและเกิดขึ้นได้อย่างไรครับก็คือเกิดจากการสร้างประจุ นะครับเราต้องสร้างประจุก่อนนะครับในระดับประถมน่ารักสดใสไว้ลื่นเริงเนี่ยนะครับเราจะสร้างประจุนะครับโดยใช้การขัดถูนั่นเองครับใช้การขัดถูโอเคไหมจนกระทั่งเกิดประจุไฟฟ้านะครับข้อที่1ก็ ง่ายๆสบายๆครับต่อมาข้อ2ครับนักเรียนคิดว่าแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นจากการขัดถูวัตถุบางชนิด สามารถนะครับดึงดูดสิ่งใดระหว่างเศษฝุ่นผงกับผงแป้งเด็ก ไม่ได้ยากเลยนะครับแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็นึกถึงไม้บรรทัดที่ถูกขัด ขัดนะครับขัดนะครับเอาไปดูดเศษฝุ่นผงได้ไหมคิดเลย น่าจะได้น่าจะได้ แป้งเด็กได้ไหมแป้งเด็ก น่าจะได้น่าจะได้คิดเยอะนี่ถามเลยแป้งเป็นผงผงกับฝุ่นเป็นผงผงเบากว่าหรือหนักกว่าเศษกระดาษครับ เบากว่าจริงไหมเศษกระดาษเนี่ยถึงแม้ว่าเศษกระดาษมันจะเบามากนะครับแต่เมื่อเทียบกับฝุ่นแล้วนะครับเทียบกับผงแป้งแล้วโอ้โหนะครับเศษกระดาษเนี่ยถือว่าหนักเลยนะถือว่าหนักเลยนะครับแต่ก็ยังสามารถถูกแรงไฟฟ้าดูดได้งั้นแปลว่านะครับในข้อนี้เนี่ยนักเรียนจะเลือกตอบฝุ่นผงหรือตอบว่าแป้งเด็กก็ได้นะครับก็สามารถถูกดูดได้หมดเลยสามารถเกิดแรงไฟฟ้าได้ทั้งคู่นะครับเรียบร้อยนะเศษฝุ่นผงได้ไหมได้แป้งเด็กได้ไหมได้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพราะอะไรครับตอบเลยดีกว่าว่า นะฮะการขัดถูเนี่ยนะครับมันทำให้วัตถุนั้นมีประจุไฟฟ้ามีประจุไฟฟ้าแต่ว่าครูแม็กไม่ขอระบุนะครับว่า ถูเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นประจุบวกหรือประจุลบเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุมาว่าเอาอะไรมาถูกันโอเคไหมแต่หลังจากถูเนี่ยนะครับต้องมีประจุแน่นอนไม่เชื่อลองดูนี่ไม่เชื่อลองดูนี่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 เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือเป็นไม้บรรทัดก็ตามนะครับจะต้องมีประจุแต่ถ้าเกิดอันนึงเป็นบวกอีกอันจะเป็นลบถ้าอันนึงเป็นลบอีกอันก็เป็นบวกนะครับเกิดประจุขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับงั้นขอเลยบอกว่าเมื่อขัดถูแล้วจะมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น จะมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับและประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนั้นก็จะออกแรงดึงดูดนะครับดึงดูดนะครับวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าครับ ดึงดูดวัตถุที่ เป็นนะครับกลางทางไฟฟ้าโอเค ครูแม็กครับเพื่อนผมบอกว่าไม่ต้องฉีกกระดาษหรอกให้แบบมาดูดผมก็ได้โอ้เก่งมากเลยใช่ครับเพราะว่าเราขัดสีแล้วใช่ไหม ลองเอาไปดูดนะครับผมของเพื่อนดูผมผู้ชายหัวเกรียนๆนี่ดูดไม่ขึ้นนะ <laughs> มันแข็งโอเคป่ะเอาผมเด็กผู้หญิงนะมันพลิ้วโอเคไหมดูดได้นะครับก็ดูดจากที่ศีรษะที่หัวของเพื่อนเลยไม่ต้องไปดึงผมเพื่อนออกมานะฮะเข้าใจเนอะโอเคนะครับตอบถูกกันเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของแรงไฟฟ้านะครับจากการทำกิจกรรมนะครับคุณแม่แถมให้นะครับนักเรียนคนไหนที่อยากจะลองนะครับไม้บรรทัดพลาสติกนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นแท่งเหล็กเปลี่ยนผ้าเป็นกระดาษทิชชู่หรือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ตามลองดูหลายๆอย่างครับว่าแบบไหนเกิดแรงแบบไหนไม่เกิดแรงแบบไหนเกิดแรงมากแบบไหนเกิดแรงน้อยโอเคไหมครับก็จบลงไปนะครับกับกิจกรรมที่1ของพวกเรานะครับก็ได้ความรู้มาตอกย้ำจากคาบเรียนก่อนหน้านี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่รู้สึกว่าเนื้อหาของเราเริ่มเยอะแล้วก็ไม่ควรจะทิ้งไว้นานครับเพราะถ้าเกิดทิ้งไว้นานลืมแน่นอนครับเราจะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับวันละ5นาทีก็ได้นะครับเปิดอ่านทบทวนครับกับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .6 เล่มที่1ของอักษรนะครับแล้วพบกันใหม่คาบเรียนหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education